สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้รายการสอนศิลป์จะได้นำเสนอการสร้างสรรค์งานศิลปะโดยใช้เทคนิคภาพพิมพ์ค่ะโดยวิทยากรในวันนี้ก็คือน้องวีรพงศ์ศรีตระกูลกิจการค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ใช้ภาพพิมพ์ด้วยเทคนิคแบบไหนคะ
คือผมจะทำเทคนิค woodcut นะครับหรือแม่พิมพ์แกะไม้นะครับ
ค่ะ
โดยใช้เนี่ยครับบล็อก ไอแผ่นกระดาน MDF นะครับ
ค่ะ วันนี้เลือกอย่างบางมาใช้งานนะคะ
ครับเพราะมันจะแกะง่ายกว่าไม้จริงครับ
ค่ะเพราะว่าเป็นไม้เนื้ออ่อนด้วยนะคะแล้ววันนี้จะใช้พิมพ์กี่สีคะ
ครับ คือวันนี้จะสาธิตเป็นลักษณะง่ายๆครับโดยการพิมพ์แค่สีเดียวครับสีดำอย่างเดียวครับ
วีรพงษ์ใช้ปากการ่างโครงสร้างนกในระยะหน้าด้านขวาและวาดนกอีกตัวที่มีขนาดเล็กกว่าด้านบนในระยะหลัง พร้อมทั้งวาดรูปทรงเรขาคณิตที่เห็นรูปทรงทั้งสี่ด้าน แล้วเพิ่มรูปปลาในลักษณะกำลังกระโดดพลิกตัวลอยเหนือกล่องสี่เหลี่ยม ซึ่งภาพที่ร่างขึ้นอยู่กับการจัดองค์ประกอบตามความต้องการของศิลปิน เมื่อได้ภาพร่างแล้ววีรพงษ์ใช้สิ่วตัววีแกะผิวไม้ตั้งแต่หัวนก ปากตาและส่วนอื่นๆที่ต้องการเน้นให้เห็นโครงสร้างโดยแกะในลักษณะเดียวกับการเดินเส้นเวลาร่างซึ่งต้องแกะบริเวณที่มีเนื้อที่กว้างๆก่อนพร้อมกับใช้มือขวากดน้ำหนักและนิ้วชี้ข้างซ้ายเป็นตัวบังคับทิศทาง แล้วใช้สิ่วรูปตัวยูแกะเนื้อไม้พื้นที่กว้างๆออกเพื่อเน้นส่วนที่ต้องการพิมพ์ลงบนกระดาษในขั้นตอนต่อจากนี้ให้ชัดเจนยิ่งขึ้น
แกะให้เป็นอิสระครับให้มันเกิดเหมือนการเคลื่อนไหวในภาพให้มันมีบรรยากาศถ้ามันเรียบไปหมดมันก็จะดูเฉยๆมันก็จะมีแต่เส้น
สำหรับขั้นตอนการลงหมึกหรือการพิมพ์วีรพงษ์ใช้เกรียงตักหมึกที่เตรียมไว้ปาดบนแผ่นพลาสติกในปริมาณไม่มาก แล้วใช้ลูกกลิ้งกลิ้งเนื้อสีให้ทั่วทั้ง360องศา โดยอาศัยการฟังเสียงถ้าหากมีเสียงแจะดังแสดงว่ามีปริมาณหมึกมาก จากนั้นก็กลิ้งลูกกลิ้งลงบนแผ่นไม้ให้ได้น้ำหนักสีดำที่เข้มหรือตามต้องการ
มันต้องปาดให้พอดีเท่ากับหน้าของลูกกลิ้งครับแต่ต้องกลิ้งให้มันละเอียดเสมอกันไม่งั้นเวลาพิมพ์ออกมาน้ำหนักมันจะไม่เท่ากันนะกลิ้งให้มันเรียบบนไอ พื้นที่ที่เรากลิ้งไว้ก่อนแล้วค่อยลงไปกลิ้งบนบล็อกบนงานครับ
วีรพงษ์นำกระดาษมาปิดภาพลงบนแบบพิมพ์โดยใช้ขวดแก้วเป็นอุปกรณ์ในการกดน้ำหนักซึ่งกดไล่สีทีละจุดจนทั่วก่อนเปิดกระดาษเช็คสีทีละมุม เมื่อเห็นว่ามีรายละเอียดของสีที่ชัดเจนก็ยกกระดาษที่พิมพ์ออกไป แต่การที่จะกดสีในบางครั้งก็ขึ้นอยู่กับความต้องการว่าต้องการสีดำที่เนียนเรียบหรือเนื้อสีที่โปร่ง
พอได้ไหมคะ
ครับ ได้แล้วครับ
ค่ะ นี่ยังไม่แห้งดีเท่าไหร่เลยนะคะ ทิ้งไว้นานแค่ไหนคะกว่าหมึกจะแห้ง
ถ้าแห้งสนิทจริงๆมันก็อาจจะต้องวันหนึ่งอะครับ
ค่ะ นานเหมือนกันนะคะ แล้วร่องรอยต่างๆ เหล่านี้ถือว่าเป็นความตั้งใจให้เป็นส่วนหนึ่งของงานไหมคะ
ครับคือร่องรอยเหล่านี้มันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งครับผลของผลงานภาพพิมพ์แบบวูดคัตนะครับ
ค่ะ
คือที่ต้องแสดงร่องรอยการแกะครับที่ บนบล็อกไม้นะครับให้เกิดเป็นร่องรอยเหมือนลายไม้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
แล้วมันก็จะช่วยในการสร้างบรรยากาศของผลงานด้วยครับ
ค่ะ เป็นสิ่งที่ทำให้เห็นถึงเสน่ห์แล้วก็เป็นองค์ประกอบหนึ่งของภาพด้วยนะคะ
ครับ
วันนี้เราก็ได้เห็นเทคนิคง่ายๆในการทำภาพพิมพ์นะคะ แล้วก็ขอบคุณน้องวีรพงษ์มากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ